กลับเข้าสู่ข่าวเช้าสวัสดีกรุงเทพกันต่อครับช่วงนี้มาติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆจากทางกรุงเทพมหานครครับ
ไปเริ่มต้นกันที่ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะคะมีการร่วมกันประชุมติดตามสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดค่ะโดยได้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะระบายน้ำและสำนักงานเขตประจำในพื้นที่จุดเสี่ยงนะคะเพื่อจะเร่งระบายน้ำและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางสัญจรค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ฝนและแผนการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครดินแดง ทั้งนี้นะคะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงยังคงแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนตกชุกหนาแน่นรวมถึงกรุงเทพมหานครโดยแผนการรับมือนั้นมีการพร่องน้ำบริเวณอุโมงค์รับน้ำและคลองสายหลักโดยเฉพาะคลองแสนแสบที่พร่องน้ำลบแปดสิบมิลลิเมตร โดยในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะทางคณะผู้บริหารและสำนักการระบายน้ำได้มีการสำรวจเรดาร์กลุ่มฝนค่ะพบว่ากลุ่มความกดอากาศสูงนั้นมีแนวโน้มมุ่งหน้าขึ้นทางทิศเหนือบริเวณจังหวัดนครปฐมและราชบุรีแต่อย่างไรก็ตามยังคงเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนื่องจากลมแรงทำให้ความกดอากาศสูงนั้นอาจจะพาดผ่านมายังกรุงเทพมหานครในบางพื้นที่ซึ่งช่วงเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมาก็มีปริมาณฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยส่วนของความพร้อมด้านของการระบายน้ำนะคะกรุงเทพมหานครมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำตามพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดตลอดเวลาเพื่อคอยแก้ไขสถานการณ์และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ ส่วนทางด้านสำนักงานเขตคันนายาวนะคะก็มีการแจ้งหลักเกณฑ์เรื่องของการขอรับทุนการศึกษาค่ะและทุนประกอบอาชีพนะคะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ นางอุดมพรพัฒนาโกวิทผู้อำนวยการเขตคันนายาวแจ้งว่าสำนักพัฒนาสังคมได้มอบทุนการศึกษาและทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและประสบปัญหาด้านการเงินโดยทุนการศึกษาจะแบ่งเป็นทุนระดับอนุบาลและประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพระดับอนุปริญญาหรือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและระดับปริญญาตรีซึ่งผู้ขอเข้ารับทุนนั้นจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้คือมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานครตามทะเบียนบ้านกำลังศึกษาระดับอนุบาลถึงปริญญาตรีและมีหนังสือรับรองของสถานศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีหรือผู้ปกครองประสบภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเสียชีวิตทอดทิ้งสาบสูญต้องโทษจำคุกหรือพิการทุกพลภาพป่วยทางร่างกายหรือจิตใจ ประสบสาธารณภัยหรือเหตุอื่นๆจนไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวตามควรแก่อัตภาพได้โดยให้นำเอกสารซึ่งก็ได้แก่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใบรับรองการศึกษา ส่วนทุนประกอบอาชีพนะคะต้องมีคุณสมบัติคือมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานครตามทะเบียนบ้านครอบครัวประสบปัญหาความเดือดร้อนยากจนเพราะเหตุครอบครัวหัวหน้าครอบครัวหรือผู้หาเลี้ยงเสียชีวิตทอดทิ้งสาบสูญต้องโทษจำคุกหรือพิการทุกพลภาพป่วยทางร่างกายหรือจิตใจประสบสาธารณภัยหรือเหตุอื่นๆจนไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวตามควรแก่อัตภาพได้โดยเตรียมเอกสารได้แก่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาสูติบัตรสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนรายละเอียดทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับอาชีพที่จะนำทุนไปประกอบอาชีพนั้นเพื่อยื่นขอรับทุนก็สอบถามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนชั้นห้าสำนักงานเขตคันนายาวค่ะหรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า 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 ห้า หก เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า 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 หก หนึ่ง สาม ต่อ ห้า หนึ่ง แปด หก ถึง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานสภาพการจราจรในช่วงที่สองกันค่ะ